หมงจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
ไข่มุกถ้ำ ไข่มุกถ้ำหรือที่เรียกกันในหลายๆชื่อเช่น พระธาตุพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ลูกนิมิตถ้ำ ไข่มุกกวนอิม ไข่หินตัน หรือพญางูเผือกเป็นต้น ไข่มุกถ้ำเป็นหินแร่ที่มีความแข็งแกร่งมาก ก็คือมีความแข็งอยู่ในระดับ สิบ โม ซึ่งก็เทียบเท่าหรืออาจจะมากกว่าเพชรเสียอีก สามารถพบได้มากในถ้ำบริเวณเทือกเขาในทิเบต ซึ่งลามะทิเบตมักนิยมนำมาทำเป็นลูกประคำ และมีการพบเรื่อยลงมาถึงเขตเชียงตุงประเทศพม่า ทางตอนเหนือของลาว และในทางตอนเหนือของประเทศไทย ไข่มุกถ้ำนั้นเชื่อว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ชนิดหนึ่งที่หาได้ยากยิ่ง และมีพลังเทียบเท่ากับเหล็กไหลกายสิทธิ์ หรืออาจถึงขั้นพระบรมสารีริกธาตุเลยทีเดียว มักนิยมนำมาใช้ประกอบ สำหรับการทำสมาธิจิต เชื่อว่าจะทำให้ใจเย็นใจสงบลงได้ง่ายขึ้น ไข่มุกถ้ำจะมีลักษณะและรูปร่างรวมทั้งสีสันคล้ายกับพระธาตุ มีหลากหลายขนาดทั้งเล็กเท่าหัวแม่มือ และใหญ่พอๆกับลูกปิงปองก็มี พระธาตุพระปัจเจกพระพุทธเจ้าจะชอบอยู่ในที่ที่มีอากาศหนาวจัด จึงมีพลังเย็น มีอานุภาพแคล้วคลาด ล่องหนหายตัวได้ชั่วคราว เมื่อถูกไฟลนก็จะไม่ยืด แต่ถ้าใช้คาถาอาคมก็สามารถยืดได้ และมีมายาในตัวกล่าวก็คือสามารถงอกได้ เล็กได้ ใหญ่ได้ หากจะนำไปสร้างเป็นพระเครื่องก็ต้องใช้พลังจิตบังคับ แต่ถ้าจิตไม่แก่กล้าพอก็ไม่สามารถทำได้ เชื่อกันว่าไข่มุกถ้ำนี้สามารถล่วงรู้ล่วงหน้าได้ว่าผู้ที่ครอบครองจะหมดสิ้นอายุขัยเมื่อใด หากว่ามีไข่มุกถ้ำนี้ไว้ติดบ้าน จะถือว่าเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งครับผม